ถึงเวลาของเราแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้มันให้กูเยอะ
ไอ้เอาจริงๆมั้ยไอ้ไม่ต่างจากกูหรอกเอาจริงๆ
เออ
คือจากทหารนะ
คุยไม่คุยยังเข้าเลยในแอปแอปหนึ่งที่เป็นแอปหาคู่
อือหือ
เคยไหมที่แบบว่าตัดไปเจอแล้วนัดเขาเจอเนี่ย
มี
เฮ้ย
มาเจอแล้วก็จีบกันแล้วก็คบกัน น่างงงงงงไอ้เหี้ย
คนไหนวะ
เก้า
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมช่องอ้ำดีพี
เย้ วันนี้พบกับรายการ
บาร์เล่า อี พี เก้าถึงเวลาของเราแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้มันให้กูเยอะ
นู่นแม่นั่งยืนแม่ยืนดูอยู่
ให้แม่รู้ไปเลยให้แม่รู้ไปเลย
ครั้งแรกอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่กูยืนอยู่ไอ้สัส
ยังเหรอยัง
ลงลง
เมื่อกี้มันก็ถามผมแบบนี้เลยแม่อ่ะปัจจุบันเป็นยังไงบ้างกับชีวิตเรื่องความรัก
ดีดีมีพ่อมีแม่ดีไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่แบบว่า
เขาแม่งเดียวเลยไอ้สัส
กลัวไอ้เหี้ยยืนอยู่ข้างหลัง
โสดไหมโสดไหมตอนนี้
โสดโสดตอนนี้ถ้าถามตอนนี้
อ่าโสด
ในอนาคต
ดูอีกทีว่ากันเดี๋ยวจะมีเมียแล้วอะไรอย่างงี้แม่ชอบแซว
แม่แบงค์กับแม่อ้ามาคนละขั้วกันเลยแบงค์เนี่ยมันยังมีเมียนะลูกเนี่ยมันอยู่กับแม่ดีกว่าอะไรเงี้ย แม่กูมีเมียแล้ว
ก็จริงๆว่าแบบที่บ้านกูที่บ้านพวกมึงสองคนไม่เหมือนกันเลยเว้ยที่บ้านกูคือตึงจัดอะ
เศร้าทำไมเวเศร้าแล้วไอ้สัส
เฮ้ยจริงแบบแบบอันนี้แบบอยากอยากมีครอบครัวแบบเนี้ยที่แบบว่าคุยเล่นกันได้แบบว่าคุยเล่นกันได้แบบว่าคุยเล่นกันได้
ชินเกรงใจหรืออะไรมานี่กูซัดเอง
แม่มึงแพนมาแพนมาดิแพนมาดิมึงแพนมาดิไอ้เหี้ยนั่งอยู่เนี้ยนั่งอยู่ตรงนี้นะว่ากินน้ำแต่กินขนมพี่พี่น้ำน้ำน้ำติดคอน้ำกูด้วย
เด็กอ้วนโคตรเด็กอ้วน
ตอนนี้โสด
โสดตอนนี้โสด
โสดเลย
ตอนนี้โสด
คนคุยไหมคนคุย
นะคนคุยมีว่าว่าแบมแบม
กี่คนกี่คนที่
เยอะด้วยเนี่ยเยอะพวกเราจริงๆนะ
เฮ้ยแต่
ซุ่มไหมมันซุ่ม
กูบอกแล้วว่ากูคนเดียว
เรื่อยๆหรือเปล่าหรืออะไร
เรื่อยๆเรื่อยๆไอ้แบบว่าจริงๆจังๆนะคนเดียวถ้าจริงๆจังๆอ่ะ
กี่คนล่ะ อ๋อ
แต่ว่าแบบว่าว่าว่าแบมแบมอ่ะ
มึงมึงวัดยังไงระหว่างจริงจริงจังๆกับวับแวมแวมวะ
แต่ว่าทักมาถามตอบเงี้ยเหรอทักตอบแต่ว่า
ตอบตอบแบบว่าตอบเตาะอ่าอันนั้นก็ถือว่าคุยเล่นๆอ่าคนไหนจริงจังนี่ก็คือแบบว่าโทรถ้าโทรคุยนี่คือจริงจังนะเอองั้น
โทรกี่คน
โอ้โห
อ่ะข้ามไปข้ามคำถามนี้ไปแล้วกันข้ามคำถามนี้ไปแล้วกัน
เฮ้ยมันยังเล่นพวกมึงได้เลย
ก็ได้
เอาไว้คือไว้เอาเอากี่คนที่โทรอ่ะที่คือแบบโทรคุยกันแบบเนี้ยกี่คน
มีช่วงหนึ่ง เจ็ด
เกือบเท่ากูเกือบเท่ากู
ไอ้เอาจริงๆมั้ยไอ้ไม่ต่างจากกูหรอกเอาจริงๆคือจากทหารนะ
เออ
ในแชทไงในแชทก็แบบอันนี้จบตรงนั้นแล้วก็ก็ก็จบทำทำได้อยู่ประมาณแบบว่าได้คุยได้ประมาณสองสามวัน เพราะว่าลองลองลองดูลองคุยเยอะดูเฮ้ยเครียดเหนื่อยว่ะ
ดีไหมมันดีไหม
ไม่ดีเหนื่อย
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอก
เหนื่อย
ถ้าเราโฟอ่ะ อ่ะ
มันล้อเล่น
ครั้งแรกถ้าครั้งแรก ครั้งแรกในอายุเท่าไหร่ครั้งแรกเนี่ย อายุเท่าไหร่
ปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่ง
ครั้งแรกปีหนึ่งนี่คือครั้งแรกของการทำอะไร
ฮะ
ของการทำอะไรไม่คือคนเราทุกคนเลยคนคนคนกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
ตอนนี้ตอนนี้
ผู้ชมทุกคนฮะคือครั้งแรกของคนเราเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างหลายแบบอ่ะอย่างเช่นขับรถครั้งแรก
ขับรถครั้งแรกก็ปีหนึ่ง
อ่ะขับรถครั้งแรกอยู่คนเดียวครั้งแรกทำอาหารครั้งแรกอันนี้มันเยอะแยะครับมากมาย
อยู่ อยู่คนเดียวครั้งแรกก็ปีหนึ่งฮะ
อ่ะแล้วครั้งแรกเมื่อ อ้าว
ไอ้
ที่ไหนอ่ะที่ไหนด้วยเอาอันเนี้ยปีเมื่อกี้เมื่อกี้ตอบคำถามของแบงค์ว่าว่าปีหนึ่งแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรนะอันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ไม่รู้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 
อันนี้เขาถามเจาะจงไง
คำถามต่อไปคือที่ไหนปีไอปีหนึ่งเนี่ยที่ไหน
ไอ
คอนโดเก่าหรือเปล่า
เออ
อ่า
ของเขาของเขา
อ่ะ ของของเขาด้วยห้องเขาซะด้วยนะ
ของเขาด้วย
นี่ต้องพูดถึงอันนี้ก่อนช่วงเข้าปีหนึ่งครั้งแรกอวดซิง
อันนี้ อ่า
อวดซิง
เก็บสิ่งไว้ชิงโชค
ไอ้เหี้ยนี่รู้ทุกเรื่อง กูจะเล่าเหตุการณ์นะพวกมึงอยู่กันเป็นแก๊งใช่ไหมมีกันสามคนชวนออกมามีไอ้คอปอะไรสักอย่างไอ้เขมไอ้เขมดึงออกมาไอ้เขมไอ้คอปไอ้คิงกับกูยืนล้อมวงคุยกันประโยคใครไม่รู้เป็นคนถามมึงซิงใช่ไหมกลุ่มนั้นอะซิงทุกคนเลยสี่คนอะ นอกนอกนั้นไม่เลยนะไอ้เหี้ยแล้วก็ยืนหน้ามองหน้ากันจับมือกันเฮ้ยอยู่กัน ไอ้เหี้ยจับมือแบบ
อวดจริงกันเหรอ
รู้สึกเท่ไอ้เหี้ยรู้สึกเท่รู้สึกประสบประสบการณ์น้อย
เออ
อืมเฮ้ เราจะต้องหลุดทีละคนทีละคนทีละคน
เออถามว่าไป
อ่ะทีนี้ทำไมทำไมทำไมถึงถึงเลือกเป็นห้องเขา ทำไมทำไมไม่เป็นเออห้องเราเราเป็นผู้ชายอ่ะเราเป็นผู้ชายเราก็แบบเออให้เขามาหาเรา
คุณคุณนายสุบมองอยู่ไหม
ไม่มองไม่บอกตอนนี้แม่แม่มึงยังไงโทรศัพท์อยู่
แม่หลับตาอยู่แม่หลับตาอยู่
แม่ไม่ได้ยินแม่ไม่ได้ยิน
อ๋อ ก็อ่าเราก็เล่านะเล่าเป็นเรื่องเลยนะทำงานไงทำงานกลุ่มเพื่อนเราอยู่กันเยอะยี่สิบกว่าคนอัน
อ่า
อืม
นี้คือเพื่อนตัวเองกันแหละไปส่งแล้วทีนี้ทีแรกก็จะส่งแค่ข้างล่าง
อืม
ไอเราก็เอออยากลองเชิง ให้ไปส่งที่ห้องเปล่า
นี่มึงคนถามเหรอ
กูถามไปเหี้ยขึ้นเขาก็
กะลอยเนี่ย
เออ เขาบอกกูก็ขึ้นไปเปิดประตูไปปุ๊บเขาปิดประตูแก๊กเขาลงนอนเลยเว้ยแล้วกูยืน
อ่า
ฮะ เขาคือนึกออกปะเขาเดินลงไปนอนเลยแล้วกู
เออ
กูต้องทำอะไรอ่ะ
อ่า
ตอนนั้นกูต้องทำอะไรอ่ะ
อืม
นี่แล้วกูก็นั่งตรงโซฟา อย่างนี้เลย ฮะ
นั่งหงอยเลย
เอาเอาถุงยางไปไหม
มันพกตลอดอยู่แล้ว ไม่แล้วคือแม่กูรู้ด้วย
อ่ะยังไงยังไงต่อหลังจากนั้นเสร็จแล้วยังไงต่อ
นึกมึงนึกภาพออกไหมเขานอนหันหลังให้กูกูก็ไปนอนตัวตรงเลยนะมือเนี่ยคืออย่างนี้
อืม
อืม
เออ
ไม่เคยอะเนาะไอ้เหี้ย
เขินๆแหละ
ไอ้เหี้ยเขาเจียมเจียมอ่ะไอ้สัตว์นอนตรงๆแล้วเขาก็หันมาเอามากงมาก่อนแล้วนี้เขาก็
อ่า
แล้วก็ เฮ้ยรีบคุยก่อนพ่อกูมาเฮียแล้วแล้วแล้ว
ครั้งไหนที่คิดว่าที่ที่คิดว่าเออมันแบบเนี่ยแหละครั้งนี้เราจดจำมากที่สุดเลย
ฟองมาเลย
พ่อกูมาแล้ว
สนุกกันทีเนี้ยมึงเอ้ย
เออยังไง
มันมันมัน เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ปกติเนี่ยเราก็มีแบบปกติใช่ไหมแบบไม่ได้ไม่ได้บ่อยอยู่แล้วปกติเราไม่ได้มีบ่อยไอสัตว์กูไม่ได้มีบ่อยนะไอ้เหี้ยใครบอกบ่อยนะบอกไว้ก่อนคนแบบเขาเรียกอะไรแบบว่าไอ้ที่แบบว่าที่ประทับใจนะที่ประทับใจนะกูอยู่ได้นานมากกูอยู่โคตรนานนะไอ้เหี้ยตั้งแต่กูกูไม่ได้ดูนาฬิกาหรอกแต่ก็รู้ตัวอีกทีก็เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเช้าอ่ะ
อ่ะ โอ้โหมึงลองแต่เที่ยงคืนนะนะ
ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่
เอ้ยไม่ถึงมั้งประมาณตีตีห้าหกโมงอะไรเงี้ย
ถึงเลยเจ็ดโมง
อืมโมง
เออแสงแดดออกอ่ะ
ชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่าแล้วก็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 คือดีรู้สึกดี
โอ้โห
อ่ะ
เหี้ย
แล้วแล้วเขาไปกี่ครั้ง
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม
นั่งยิ้มอยู่
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าก็เคยเหมือนกัน ตอนเมาอ่ะตอนเมาอ่ะ
อ่ะแล้วมันดีไหมแล้วมันดีไหมตอนเมาใช่ไหม
เออตอนเมา
ใช่มันเมาเมาแล้วมันจะอึดขึ้นเลยเมาแล้วมันจะ
ใช่
แล้วแต่คนเปล่า
ทำไมวะทำไมพูดงี้วะ
แบงค์มันทำไมวะ
ฮะ
ทำไมพูดงี้วะ
กูเมาแล้ว
เมาแล้วหลับ เมาแล้วหลับไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้ถามอันนี้ถามถามทุกคนเลยเวลาตอนเช้าเช้าแข่งฉี่กันยังไง
อยู่นอกเกม
ฮะ
เอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ย
อยากรู้
ไอ้เหี้ยนี่ก็อยากรู้
เวลาคุยแข่งฉี่กันยังไง
ไปแข่งเชียร์ไงกูต้องกดอะ
คือ ไม่ไม่ตื่นตื่นมาตื่นมาใช่ไหมตื่นมาบางบางทีบางทีมามาความขี้
โอ้โห
บางทีอ่ะไอ้เหี้ยนี่คือปัญหาคือแบบมันต้องแบบนั่งปุ๊บแล้วมันก็ต้องกดหัวลงไปอ่ะ
เออ
เพื่อแบบให้อยู่ข้างล่าง
คือมึงเข้าใจปะคือแบบกูกูกดไปใช่ปะคือมันจะเป็นฝาใช่ปะ
เออ
กูกดเข้าไปตรงฝาปุ๊บแล้วมันก็ล็อกทีเดียวเลย
อ๋อ
ใช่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 ลองไปลองให้มันดันมันดันไว้
เขาไม่ล็อกนี่เล็กป่ะ
อะ
เล็กเลย
อ้าวไม่ล็อก
มึงเคยแบบว่าที่แบบนั่งอยู่ปุ๊บมันมันล็อกให้อยู่ใช่ปะสักพักมาแบบ
ตวัดนะ
ตวัดเป้ง
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยมีมี
มึงเข้าใจไหมจังหวะลุกจังหวะลุกอ่ะสมมติจินตนาการนี่คือโถโถโถใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะ
จังหวะลุกแล้วมันลูดขึ้นอ่ะ
เคยโดนปลุกตอนเช้าไหม
หมายถึงปลุกมาทำอะไร
นั่นแหละ
ไม่เอามึงเคยเหรอ
อ๋อ เออ
คนไหนคนไหนครับคุณคุณคิงคนไหน
ไม่ต้องถามกูแล้วเหี้ยเกรงใจเขา
เหี้ยตากล้องก็ต้องโดนเอ้ยเดี๋ยว อี พี อี พีสิบอี
พี่ต่อไป
พี ที่สิบจะจะเป็นทุกคนใน ซี ซี พี House เลย
เปลี่ยนไม่เอาบาร์ไปนั่งล้อมวงคุยกันเลยเฮีย
นั่งเรามงคุยเรื่องเรื่องเนี้ยแต่ว่าชื่อชื่อชื่อบาร์เล่าแหละ
อืมที่บาร์เล่า อีพีสิบ
เขาก็ต้องมาเล่าเรื่องแล้วทีนี้ใครอยากรู้เรื่องก็ถามมาเลยเท่านั้นเลย
ทิมเลยมั่ว
อ่ะมึงถามมาก่อนได้อ่าเอา
เหมือนเมื่อกี้ก็ไม่ออก
เฮ้ยถามถามความรักมั่งถามความรักมั่ง
อ่าเออดีเหมือนกันนะพูดถึงก็ดีนะ
เออเข้าใส่ใส่
ชอบคนแบบไหน
ฮะ
ชอบคนแบบไหน
สเปกอะชอบแบบไหน
เนี่ยที่ของกูไม่มีแบบนั้นเลยนะ
ชอบ
กูอยากพูดเหมือนกันนะเอา
อ้าวก็มึงพูดพูดก่อนเอามึงก็พูดอันนี้กูพูดกูพูดแล้วพวกมึงพูด
อ่ะพูดเลยดิ อันสเปค
อ่ะ
อ่าถือว่ามันชดเชยไง
อ่า
เอาทั้งภายในภายนอกนะ
อ่า
หลักๆอะนะตัวเล็กแล้วก็ชอบดูคนจากตากับรอยยิ้ม
อืม
อืม
ดูดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยเฮียชอบอะอะไรเงี้ยก็จะ ก็จะลองคุยภายในนี่ ได้หมด
อ้าว
ขอแค่คุยแล้วเข้ากันมันมันเป็น detail ย่อยๆที่
คือมันเข้าอยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ยมันก็เข้าทุกคนแหละ
โวยไม่คุยยังเข้าเลย
<laughs> อะไรอะ
ฮะ
อะไรอะอย่าอย่าหาดิ
เข้า
มันเป็น detail แบบย่อยๆอ่ะเราไม่สามารถแบบบอกบอกได้ว่าไอ้ที่นี่ไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่แบบต้องดูก่อนอ่ะ
อ่ะต่อไปของแบงค์
จริงๆอะแบงค์เป็นคนไม่มีสเปคตายตัวนะเอาจริงๆคือแบบว่าถ้าแบงค์แบบ spark ใครก็คือแบบว่า
ใครให้เอาเอาหมดไอ้แบงค์อ่ะ
อ่าคือฮะ อะไรนะนั่นแหละก็คือแบบว่าแบงค์ไม่มีสเปคตายตัวคือแบบว่าเราคุยเข้ากันเราสนุกสนานด้วยกันคือแบบแบงค์เป็นคนชอบแบบ คนเฮฮาผู้หญิงแบบเฮฮาคือแบบอะไรก็ได้คือแบบไปไหนไปกันอย่างนี้เออแบงค์ชอบสไตล์แบบนี้
อะไรไว้
อ่าอ่านตามมึง
ผมก็ชอบผู้หญิงที่มีเสน่ห์ยิ้มแล้วแบบน่ารัก
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าแบบคนสวยอ่ะเรานึกว่าเอาคนสวยอะแบบมองไปสักพักนึงมันก็แบบอาจจะมีเบื่อบ้างแต่ว่าคนน่ารักมันมองยังไงมันก็ไม่เบื่อเว้ย ในแอปแอปหนึ่งที่แบบแอปหาคู่
อือหือ
เคยไหมที่แบบว่าปัดไปเจอแล้วนัดเขาเจอเนี่ยเจอตัวจริงๆเคยไหมมีไหม
มี
เฮ้ย
มี
แล้วเขามาเจอไหม
เขามาเจอแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงว่ามีอะไรกันนะแต่ว่ามาเจอแล้วก็จีบกันแล้วก็คบกัน
ฮะ
น่างงงงงงไอ้เหี้ย
คนไหนวะ
กูมีแฟนแค่สองคนตอนมหาลัย
เออ
ไม่ใช่คนแรก
คนหลัง
คนหลังเฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเนี่ย
นั่นช็อก
กูว่าคุ้นๆว่ามันมันเคยเจอที่อื่นไหมนะแบบเจออันนี้เนี่ยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเจอยังไง
คือตอนแรกอันนี้เล่าเล่าเล่าเรื่องจริงเลยนะพวกมึงอะชอบถามกูว่าเจอกันได้ยังไงกูก็ตอบว่าเจอใน ไอ จี ซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็นขั้นต่อไป ไอ จี ขั้นต่อไปขั้นแรกอะเจอที่โอมิ ปัดแล้วเจอกันแล้วก็คุยกันในนั้นก่อนทีนี้คุยไม่กี่ประโยคหรอกแล้วก็แบบขอ ไอ จี กันใช่ป่ะแล้วก็เข้ามาในอยู่ใน ไอ จี แต่ก็ไม่ได้เจอแบบว่าพูดแล้วเจอณวันนั้นเลยนะอุ้ยหลายเดือนอ่ะก็คือพอมาอยู่ใน ไอ จี ปุ๊บก็อีกอีกหลายๆเดือนนึงก็มาเจอกัน แล้วถ้าถ้าคนอื่นที่แบบนัดเจอจริงๆไม่มีเลยมีแค่คนนี้คนเดียว
อ่ะคือแบบว่าคุยแล้วก็เยเนี่ยเร็วที่สุดในกี่กี่เดือน
กี่วันนะ
เอากี่วันนะ
ว่าวัน
โอ้ย
เร็วที่สุดนะเอาแบบเร็วที่สุดของมึงนะ
แบบเขาเรียกอะไรแบบรู้จักละปุ๊บเลย
อ่าคือแบบว่าคุยให้ถูกคอกันแล้วก็พาไปเยเลยอะ
อืม ไม่ถึงอาทิตย์อะ แต่ของของมึงชั่วโมงเดียวนี่
ไอ้เหี้ยบอกทำไมเหี้ยล่ะ ไอ้สัตว์
ไม่ไม่ถึงอาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์แต่จำไม่ได้ว่ากี่วันแต่ไม่ถึงอาทิตย์
อ่าไม่ถึงอาทิตย์
ใช่แต่ของมึงนี่ไม่ไม่กี่ชั่วโมงนี่
อ่านี่คือเร็วสุด ไม่ต้องพูดหรอกเท่าไหร่เท่าไหร่
อ้าว
อ้าวอันนี้กูถามหน่อยเวลาเวลามึงหาคนแบบว่าเออแบบนั่นแหละแบบเพิ่งจากอะแบบจะไปสังหารแล้วอะมึงหาตามร้านเหล้าอะไรเงี้ยสมมติว่าสมมติสมมติหามึงหาตามร้านเหล้าไหม
ไม่ไม่ก็จากที่รู้ว่ากูไม่ค่อยไปร้านเหล้าไม่ชอบไม่ชอบร้านเหล้าไม่ชอบไม่ชอบเจ้าของร้านด้วย
อ่ะ แต่คนอ่ะ
ยอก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 
แต่คนคนส่วนใหญ่ไงคนส่วนใหญ่แบบว่าเขาจะแบบเล็งร้านเหล้าหรือว่าหาตามไอจงไอจีแบบคือคุยกันอะคุยกันมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อนกู ร้านชาบูอ่ะ
อ่ะไอ้เหี้ยเอา
อ่ะเพื่อนกูร้านชาบูอ่ะ
แล้วทีนี้ไปแดกไปแดกเวลาไปแดกคือเขาไปแดกเนี่ยก็มีประเด็น
มึงมึงกินชาบูแล้วมึงได้มึงอ่ะมึงว่าไง
ไอ้เหี้ยเขาแค่สบตาที่ทักไปแล้วอะ
เออ
ไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเขาแค่หันมามองหน้าไอ้เหี้ยเดินเดินไปเดินไปสวยไหมครับ รอยอกยอกยอกไม่ได้บอกไปกู
อะ
ไม่ได้บอกไปมึงเลย
ก็ไม่ใช่ไงก็นั่นแหละ ฮะ
อ่ะคำถามไอ้ตอบไวแตกนอกหรือแตกในครับ
อืมนอกนอกนอกไปอะไรวะเนี่ยเอาได้ได้มันมามาทางนี้ได้
ทุกอย่างต้นครับ
อ่ะต้องการหรือสด
หรือว่า ถ้าเลือกได้สดถ้าเลือกได้นะแต่เลือกไม่ได้ไงอืม
โอเค
นมเลย
โอ้โหพ่อง
ทะเลภูเขา
เอาทะเลครับ
อมกับไม่อม
เดี๋ยวเขาต้อง
ลูกอมเหรอได้ลูกอมโอเล่โอเล่อะไรเงี้ยอมบ่อยนะอมอม
ไอ้มึงถามถามเขาที่อมหรือเลีย
เอาอมไหมอม เลียไหม
ลูกอมไง
เลียหรือไม่เลีย
ไอติมก็เลียบ้างให้ไอติมก็เลีย
อ่า
ไอติมไอติม
ก็ใช่ไง
ไอติม
เอเชียหรือยุโรป
อุ้ยเนี่ยเอเชียเลยอ่ะชอบทางเอเชีย
เออ
ยุโรปยุโรปดูดูดันอ่ะไม่ไหววะ
แค่นี้เหรอ
เฮ้ยไปอีกไปอีก
มีอะไรปะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็บิวจังเลย
ดุดันหรือน้ำเนิบ
เนิบเนิบไปก่อนแล้วค่อยไปดูดัน
เลยเลยมันจะหมดแล้วเร็ว
อ้าว
จบเลยไหม
ครับพอเขาแนะนำพอเขาแนะนำมันค่อนข้างที่เยี่ยมผมควรนะ
กีตาร์ไหมกีตาร์
ไม่แล้วคือเราคุยกันเราเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเหี้ยเท่าที่คุยมานะแต่ตอนตัดมันรวมความเหี้ยเข้าไปอยู่ด้วยกันไง
อืม
บีบเข้ามา
เพลงอะไร
ขอบคุณที่รักกัน ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ทับถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ จะขอทำให้ดีที่สุด
โอเคจบคลิปเลย
อ้าวจาก อี พี นะฮะเป็น อี พี ของ AUM_CCP นะครับ อี พี ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ ซี ซี พี House ทุกคนนั่งพูดคุยกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
อ้าว
AUM_CCP นะฮะและอย่าลืมฝากไปกดติดตามช่อง อาร์ Official ด้วยนะฮะ
อย่าลืมอย่าลืมมีช่องหนึ่งยังไม่ลงคลิปเลย
อย่าลืมไอ้ ซี ซี พี House ด้วยนะฮะก็ไม่รู้ลงเมื่อไหร่นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกทางทุกๆพูดอะไรวะ
ลืมแล้วกูกูลืมแล้ว ทุกช่องทาง
ทุกๆทาง
ทุกช่องทางนะฮะ
เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
บาย